บทที่ 1 รักต้องจุ๊บ บ้านกาย น้องกายสุดหล่อหญิงสาวสวมเสื้อกางเกงรัดรูปวิ่งเข้ามาหาเขาถึงในห้องนอน เธอกระโดดเข้าใส่กายทันทีที่พบเจอเด็กหนุ่มวิ่งหนีไม่ทันจึงโดนเธอทับลงกับเตียงนอน เจเลิฟออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่เจคิดถึงน้องกายที่สุดเลยหญิงสาวกอดเขาเอาไว้หน้าอกหน้าใจเบ้อเริ่มเทิ่มที่อกชายหนุ่มจนใจเขาแทบจะหยุดเต้นยิ่งบราที่เจเลิฟใส่มาบางแล้วบางอีก ผมก็คิดถึงเจ๊แต่ปล่อยก่อนเถอะไม่งั้นผมตายแน่กายบอกเขาพยายามดิ้นรนออกมาจากร่างสาว ตายเพราะอะไรเหรอดีใจที่เจอเจ๊จนชักตายเหรอเจ๊เลิฟยิ้มล้านลามาก เปล่าสักหน่อยตัวเจ๊หนักผมจะแบนแล้วเนี่ยกายดิ้นหนีได้สำเร็จเพราะถ้าไม่หนีมีหวังน้องชายของเขาตื่นแน่ๆอะไรตัวหนักที่ไหนกันเจ๊ออกจะตัวเบาเลิฟก้มลงมองดูรูปร่างของตัวเองขาเธอก็เพรียวเอวเธอก็เล็กแขนเธอก็เล็กแล้วจะเอาอะไรมาหนัก ส่วนกายจ้องมองเจ๊เลิฟตรงส่วนที่หนักๆของเจ๊แล้ว ว่าแต่เจ๊กลับมาจากฝึกงานแล้วเหรอฝึกงานเสร็จแล้วอดิกายเปลี่ยนไปถามเรื่องเจ๊เลิฟเพราะถ้าให้เขาจ้องนมเจ๊เลิฟนานๆมีหวังอยากถกเสื้อเจ๊แน่ๆใช่แล้วฝึกงานเสร็จแล้วก็สบายแล้วรอแค่รับปริญญาจากนั้นก็ค่อยไปหางานทำแสดงว่าช่วงนี้ว่างกายนั่งลงที่โต๊ะหนังสือทำเป็นไม่สนใจ ว่างสุดๆเลยล่ะถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนเพราะตอนฝึกงานเจอเจ้านายมหาโหดมากจะเป็นลมพอฝึกงานเสร็จก็รีบมาหาน้องกายเลยคิดถึงสุดๆเลิฟเข้ามาสวมกอดกายจากทางด้านหลังแล้วหอมหัวเขาด้วยความรักกายหงุดหงิดใจผมไม่ใช่ตุ๊กตาตัวน้อยๆของเจนะผมตัวใหญ่และมีความเป็นผู้นำเลิกทำแบบนี้ได้แล้วน่าเจผมไม่ใช่เจ้าเด็กตัวน้อยๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะผมโตแล้วเข้ามหาลัยแล้วด้วย อุ๊ยโตจริงเหรอไหนขอดูหน่อยซิเลิฟล้วงมือมาที่ระหว่างขาของกายทันทีกายร้องแทบบ้านแตก จะบ้าเหรอใครเขาจับของคนอื่นง่ายๆงี้ล่ะกายใช้มือกุมเป้าตัวเองเจเลิฟนี่จริงๆเลย แต่ของเจ๊จับได้นะเจ๊ให้กายจับแค่คนเดียวเลยเจ๊กายร้องโวยวาย ก็เจ๊ให้กายจับได้จริงๆลองจับดูไหมแล้วกายก็ให้เจ๊จับของกายด้วย ไม่อาเจ๊หุบขาเดี๋ยวนี้เลยนะหุบเดี๋ยวนี้เลยกายทำท่าโกรธเพราะเขากำลังระงับอารมณ์ตัวเองอยู่เดี๋ยวจับซอยเลยนี่ ทำไมล่ะเจ๊เก็บไว้ให้กายคนเดียวเลยนะกายก็รู้ว่าเจ๊ชอบกายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วกายเป็นของเจ๊เจ๊จองกายไว้แล้วแล้วเจ๊ก็เป็นของกายด้วยหญิงสาวบอกแล้วทำหน้างอนกายเองก็ไม่ปฏิเสธ ผมเข้าใจผมเองก็คิดไม่ต่างกับเจ๊หรอกแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ และเมื่อไหร่ละกายบอกเจ๊ว่าถ้ากายโตกายจะเป็นแฟนเจ๊นี่ก็โตและไงน่าจะโตตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วด้วยดูสิเลิกพยักหน้าไปทางกางเกงของกายซึ่งตอนนี้มีอะไรพองอยู่โอ้เจ้าน้องของกายตื่นแล้ว ผมไม่ได้หมายถึงเจ้านี่สักหน่อยผมหมายถึงรอให้ผมโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนเป็นผู้ใหญ่จริงๆที่ทำงานและหาเงินได้กายยังคงยืนยันในเจตนารมณ์ของตนเอง แต่เราก็คบกันไปก่อนก็ได้นี่ทุกวันนี้สาวๆปิ๊งกายเต็มไปหมดเจ๊ห่วงนะ หนุ่มๆก็ตามจีบเจ๊เยอะแยะเหมือนกันแหละ ก็ใช่ไงแล้วทำไมไม่คบกันให้มันจบๆไปซะละหญิงสาวตื้อกายไม่รู้จะพูดยังไงดี ก็ผมยังไม่พร้อมแต่ผมรักเจ๊นะเจ๊ก็รู้และผมก็ไม่ได้ไปคบกับใครด้วยผมก็มีเจ๊คนเดียวกายย้ำหญิงสาวจึงพยักหน้าเพราะอย่างน้อยๆเขาก็รักเธอมานานมากและเธอก็รักเขามานานมากถึงจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ถ้าเขามั่นคงกับเธอเธอก็โอเค ตั้งแต่เล็กเลิฟกับกายเป็นพี่สาวและน้องชายข้างบ้านและเล่นด้วยกันมาโดยตลอดทั้งสองสนิทกันมากกายเป็นเหมือนตุ๊กตาตัวน้อยๆที่น่ารักของเลิฟเลิฟเหมือนพี่สาวไอดอลในสายตาของกายและนับวันกายก็ยิ่งหล่อขึ้นยิ่งโตยิ่งหล่อเลิฟจึงอยากจับตุ๊กตาเด็กหนุ่มกินไม่เว้นแต่ละวันทั้งที่เลิฟเองก็ยิ่งสาวยิ่งสวยมีคนมาจีบเยอะแยะแต่เป้าหมายของเธอมีแค่เจ้าน้องชายคนนี้เท่านั้นที่เธอต้องการทั้งสองใจตรงกันเลิฟพยายามยั่วกายมาโดยตลอดแต่ก็ไม่สำเร็จ ส่วนกายก็พยายามมอดใจไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใจแตกวันไหนก็เจเลิฟหน้าเอาขนาดนี้เขาแทบจะอดใจไม่ไหวแล้ว รักเจ๊จริงเหรอเจเลิฟเปลี่ยนมาทำหน้าทะเลนอีกครั้งแล้วยื่นหน้ามาหาเขา รักจริงสิกายย้ำหญิงสาวอมยิ้มจากนั้นก็ดึงกายมาจุ๊บริมฝีปากสีแดงของหญิงสาวทาบกับริมฝีปากชายทันที เจเลิฟกายร้องลั่นตกใจมากรักก็ต้องจุ๊บได้สิเจเลิฟยิ้มร่าแล้วเดินไปเปิดประตูห้องก่อนจะหันกลับมาบอกว่า คุณป้าให้เจ๊มาตามกายลงไปทานข้าวรีบๆตามลงมาละเลิฟยิ้มอีกครั้งแล้วเดินออกไป ส่วนกายนั้นเม้มริมฝีปากตัวเองแล้วแทบจะเป็นลมปากเจเลิฟนิ่มมากลิปสติกที่เจเลิฟทาหอมมากติดใจแล้วเนี่ยติดใจแล้วเนี่ยอยากจูบอีกอยากดูดปากเจเลิฟใจเย็นใจเย็นไว้เจ้าตีเองต้องมั่นคงในเจตนารมณ์ของตัวเอง สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ